ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการป้องปรามการทุจริตเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนร่วมเฝ้าระวังหวังยับยั้งการทุจริตผ่านศูนย์ ซี ดี ซี นะครับศูนย์ ซี ดี ซี คืออะไรแล้วก็การดำเนินงานของศูนย์แห่งนี้มีผลงานเป็นรูปธรรมอย่างไรนะครับพูดคุยกับท่านฐิติวรดาเอกบงกชกุลผู้อำนวยการสำนักเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริตสำนักงานปปชครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณทรงพลค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐพงษ์ด้วยค่ะ
ครับท่านครับศูนย์ ซี ดี ซี สำนักงานปปชคืออะไรครับมีที่มายังไงบ้างครับ
ค่ะศูนย์ ซี ดี ซี นะคะที่เราเรียกย่อๆนะคะแต่ก็ต้องขออนุญาตแนะนำชื่อจริงนะคะชื่อเต็มๆนะคะก็จะเรียกว่าศูนย์ป้องปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะแล้วก็ ซี ดี ซี อะค่ะก็ย่อมาจากชื่อภาษาอังกฤษคือ Corruption Deterrence Center ค่ะก็จะเรียกสั้นๆว่า ซี ดี ซี ค่ะซึ่งในศูนย์ ซี ดี ซี นี้นะคะเป็นศูนย์ใหม่เป็นน้องใหม่เลยค่ะที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็เรียกได้ว่ามีอายุประมาณสองปีกว่าค่ะ
ครับ
ครับ
อืมครับอายุสองปีกว่าแล้วการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างครับสองปีที่ผ่านมามีผลงานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้อย่างไรบ้างครับท่านฮะ
อ๋อก็มีมีมากมายนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของศูนย์ ซี ดี ซี เรานะคะก็เน้นหลักๆเลยคือการเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริตซึ่งสามารถที่จะป้องปรามและลดการทุจริตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะซึ่งจะเป็นการดำเนินการตามนโยบายนะคะของผู้บริหารของเรานะคะซึ่งจะเน้นให้นำงานด้านการป้องกันทุจริตนะคะนำงานด้านปราบปรามการทุจริตหรือว่าเรียกเรียกสั้นๆนะคะว่าป้องนำปราบค่ะโดยท่านคณะกรรมการปปชนะคะก็จะมุ่งส่งเสริมให้เกิดการป้องกันการทุจริตมิให้เกิดนะคะก่อนที่จะเกิดการทุจริตซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายนะคะแล้วก็กลายเป็นคดีความจะเป็นเรื่องที่อยู่ในงานปราบปรามการทุจริตแล้วก็จะมีเรื่องไต่สวนเยอะก็อย่างที่สังคมก็จะมองว่าโอ้ปปชทำไมทำงานช้าจังคดีแต่ละคดีซึ่งตรงนี้ค่ะสิ่งที่จะช่วยลดคดีที่จะเป็นคดีทุจริตหรือที่จะต้องเข้ากระบวนการไต่สวนได้นะคะเราก็ต้องลดการที่จะนำเข้าสู่กระบวนการไต่สวนก็โดยใช้การป้องปรามเนี่ยค่ะระงับยับยั้งไม่ให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้นนะคะเราเลยตั้งศูนย์ ซี ดี ซี นี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ครับ
ป้องปรามนี่ป้องปรามกันยังไงครับวิธีการต่างๆที่ได้ทำกันมาครับ
การป้องปรามเนี่ยนะคะก็จะเป็นคำที่ จะเห็นว่าชื่อของสำนักงานปปชเนี่ยจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตใช่ไหมแต่
ครับ
ครับ
ป้องปรามนี่มาจากไหนก็คือมาเป็นครึ่งระหว่างการป้องกันกับป้องปรามการปราบปรามเนี่ยค่ะเพราะว่าคือจะเป็นระดับที่เข้มข้น เชิงรุกกว่าการป้องกันธรรมดาค่ะ แต่ก็จะไม่ถึงกับงานปราบปราบปราม เพราะว่าถ้างานปราบปรามเนี่ยก็จะค่อนข้างเหมือนแบบลักษณะว่าเป็นการทุจริตมีความผิดเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องเข้าไปไต่สวน แต่ป้องปรามเนี่ยจะเป็นการเน้นการระงับยับยั้งเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริต เพราะในงานป้องกันนะคะ อย่าลืมว่าเราจะมีอีกงานหนึ่งที่จะเป็นการ สร้างความรู้ให้มีการตระหนักถึงพิษภัยของการทุจริต แล้วก็เสริมสร้างให้กระตุ้นจิตสำนึกให้มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ แล้วก็ไม่ทนต่อการทุจริต บางนี้ก็จะเน้นให้ความรู้ให้ คำแนะนำแล้วก็ให้เน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน แต่การป้องปรามเนี่ยก็จะเป็นอีกเลเวลหนึ่ง ซึ่งเมื่อทุกคนมีความตระหนักรู้มีความรู้แล้วเนี่ยก็จะเข้ามาทำงานมี action ละก็ อย่างเช่นเราให้ความรู้กับภาคประชาชนใช่ไหมคะว่าอะไรคือการทุจริตแล้วเราจะมาเฝ้าระวังป้องกันระงับยับยั้งอะไรเนี่ยพอเขามีองค์ความรู้เขาก็เข้ามามีส่วนร่วมโดยการแจ้งข้อมูลเบาะแส เพื่อให้เราไปเฝ้าระวังการทุจริตที่จะเกิดขึ้นคือบางทีเขาก็จะเห็นว่าในพื้นที่แถวแถวบ้านเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
อาจจะมีโครงการอะไรเกิดขึ้นซึ่งเขาก็ไม่แน่ใจว่าของหน่วยงานไหนแล้วมาทำอะไรบ้างหรือแม้บางที สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ทันไรก็ชำรุดเสียหายแล้วเนี่ยคือทำไมถึงการสร้างได้มาตรฐานไหมอันเนี้ยก็จะเป็นการ ชี้เบาะแสหรือว่าชี้ข้อมูลมาให้เราทางสำนักงานปปชเนี่ยค่ะซึ่งมีสำนักงานอยู่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะก็จะ แจ้งไปยังศูนย์ ซี ดี ซี เนี่ยค่ะเมื่อได้รับเรื่องก็จะแจ้งไปยังสำนักงานปปชที่อยู่ในพื้นที่นะคะให้ลงไปดู ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่แจ้งมาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องจริงไหมมีโครงการลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นไหมแล้วก็ที่สำคัญค่ะคือเราก็ต้องติดต่อประสานเพื่อขอข้อมูลกับผู้เป็นเจ้าของพื้นที่หรือว่าเป็นเจ้าของโครงการนั้นนะคะซึ่งเราก็ต้องได้ข้อมูลมาวิเคราะห์ก่อนแล้วก็อาจจะมีการลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบหน้างานนะคะและบางทีนะคะจากเรื่องข้อเท็จจริงที่เราได้พบอะค่ะบางทีอาจจะเกิดการเข้าใจผิดซึ่งบางทีหน่วยงานของรัฐนะคะอาจจะไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีการสร้างความเข้าใจให้กับประชาประชาชนในพื้นที่ว่ากำลังตอนนี้กำลังมาทำโครงการอะไรอยู่นะต้องทำยังไงมีงบประมาณเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องให้คำแนะนำอะค่ะว่าตามระเบียบแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีการติดป้ายแสดงว่าอันเนี้ยเป็นโครงการอะไรจะทำอะไรมีระยะเวลาเท่าไหร่มีงบประมาณเท่าไหร่แล้วก็ใครเป็นเจ้าของโครงการนะคะทางประชาชนก็ได้ทราบหรือว่าเกิดการชำรุดเสียหายเนี่ยก็คงจะต้องไปดูว่า ในส่วนการชำรุดเสียหายเนี่ยเป็นการที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าเป็นเพราะเหตุธรรมชาติมีการกัดกร่อนของ หน้าดินหรือว่ามีน้ำเซาะหรือว่าตอนช่วงนั้นมีมรสุมมีน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้องชี้แจงแสดงความเข้าใจแล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นการชำรุดบกพร่องจริงๆก็ต้องแจ้งให้ผู้รับจ้างเร่งมาดำเนินการแก้ไขความเสียหายนั้นเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้ สิ่งสาธารณูปโภคได้อย่างเต็มที่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นงานเน้นลักษณะของงานป้องกันและก็ป้องปรามและที่สำคัญคือ
ครับ
สร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่และก็เจ้าหน้าที่ของรัฐคือถ้าบางทีบางเรื่องมันอาจจะดูและสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริตเนี่ยเราอาจจะต้องให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยตรงค่ะว่าต้องทำยังไงเพื่อที่จะให้การดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอันไหนที่เป็นช่องว่างช่องโหว่ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
เราก็ต้องให้แนะนำเขาอะค่ะอันนี้คือสำคัญเลยคือเพื่อที่จะไม่ให้เขาก้าวข้ามไปสู่การที่ทำผิดระเบียบหรือกฎหมายซึ่งอาจจะนำไปสู่การไต่สวนเป็นคดีทุจริตต่อไปอะค่ะ
อืม ครับอยากจะให้ท่านเล่าให้ฟังสักหน่อยครับ
ครับ
เรื่องกรณีศึกษาการดำเนินการเฝ้าระวังและตรวจสอบเนี่ยมีกรณีไหนที่เป็นเรื่องที่น่าเราหยิบยกมาพูดคุยกันได้บ้างฮะ
อืมคือในส่วนของตัวตัวเองนะคะในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสำนักเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริตซึ่งจะเป็นสำนักที่อยู่ส่วนกลางใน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 ส่วนกลางนี้ก็เราก็จะเป็นลักษณะของงานที่ในพื้นที่ที่อาจจะมีการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่กทม
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องโครงการขนาดใหญ่ซึ่งดำเนินการในหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยค่ะทางสำนักเฝ้าระวังก็จะเป็นคนรับผิดชอบในการเฝ้าระวังในเรื่อง ในเรื่องส่วนนี้นะคะแล้วก็ถ้าสมมติตัวอย่างของในพื้นที่ที่แต่ละจังหวัดเนี่ยลักษณะของงานเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการก่อสร้างสาระบบสาธารณูปโภคอะค่ะถนนบ่อน้ำประปาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตเขาแต่คราวนี้ในส่วนของสำนักเฝ้าระวังนะคะที่ที่อยู่ส่วนกลางเนี่ยก็จะมีหลายๆเคสนะคะที่อาจจะยกตัวอย่างพูดคุยกันได้อย่างเช่นที่เราดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโครงการขนาดใหญ่
ครับ
ที่มีการ ก่อสร้างอย่างเช่นรถไฟฟ้าที่อาจจะมีการแจ้งข้อมูลมาว่า เอ๊ะ ยกตัวอย่างรถไฟสาย สีส้มซึ่งมีมีข้อมูลแจ้งเรามาว่า
ครับ
อันนี้ยังไม่ไม่ไม่เห็นจะเสร็จยังไม่เรียบร้อยเลยยังเอ่อยังมีการดำเนินการอยู่แต่ทำไมมีการประกาศแล้วว่าตอนนี้ตรวจรับเรียบร้อยแล้วเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่สำนักเฝ้าระวังเราก็หาข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประชุมร่วมกันแล้วก็ลงไปดูพื้นที่ซึ่งในข้อเท็จจริงที่เราได้เนี่ยคือในส่วนที่อาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนคือหมายถึงว่าเขาอาจจะยังไม่ตรวจรับทั้งหมดแต่หมายถึงว่าลงไปตรวจทุกจุดที่มันมีการส่งมอบงานและบางอย่างมันมีอ่า defect กับงานบางอย่างเขาก็บอกให้ไปแก้ไข บอกให้ไปดำเนินการปรับปรุงให้ตรงตาม ที โอ อาร์ หรือว่าบางอย่างที่ดำเนินการอยู่ที่เห็นยังไม่เสร็จเนี่ยอาจจะเป็นอีกระบบหนึ่งที่เป็นส่วนของเอ่อเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้า ถนนที่จะต้องเอ่อเจาะท่อเจาะถนนลงไปเพื่อจะวางสายไฟอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานในส่วนของการเดินรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็เลยต้องมีการแนะนำทาง ผู้เจ้าของโครงการว่างั้นการประชาสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อให้ข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นเพราะบางทีทำให้เขาเข้าใจไขว้เขวหรือคลาดเคลื่อนไปได้ว่าโอ้นี่ตรวจรับเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆยังไม่ใช่นะคะหรือว่าในส่วนของอ่ากรณีที่ไม่ไม่แน่ใจว่าคุณ ทรงพลหรือว่าคุณณัฐพงษ์เคยได้ยินไหมที่การเกี่ยวกับเรื่องการเช่ารถเก็บขนมูลฝอยอะค่ะหรือว่ารถขยะง่ายๆอะค่ะ
ครับ ครับ
ของกรุงเทพมหานครนะคะที่จะมีการเปลี่ยนระบบจากระบบการใช้รถเก็บขยะที่ใช้น้ำมันดีเซลเปลี่ยนเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแทนนะคะ
ฮะ ครับ
ไม่ไม่แน่ใจเคยได้ยินไหมคะ
แว่วๆเหมือนกันครับแต่ยังไม่ทราบว่าความเป็นจริงลึกๆแล้วเป็นยังไงครับมีจริงไม่จริงยังไงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
ครับ
ค่ะค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่เข้ามาในศูนย์ ซี ดี ซี แล้วนะคะซึ่งซึ่งจะบอกว่าในเรื่องในศูนย์ ซี ดี ซี เนี่ย ข้อมูลที่มาเนี่ยคือหลักๆเนี่ยเป็นงานที่ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ ซี ดี ซี นะคะเป็นคนมอนิเตอร์เป็นคนคอยเฝ้าระวังคอย
ครับ
อาจจะเรียกได้ว่า social listening อะค่ะคอยดูมอนิเตอร์ว่าแต่ละวันมีข่าวอะไรบ้าง
ครับ
ในโซเชียลเขาคุยอะไรกันอันเนี้ยเขาเรียกว่าข่าวเปิด
ครับ
แต่อีกลักษณะหนึ่งก็จะมีลักษณะข่าวปิดที่จะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะของเอ่อสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษของปปชเราเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลจากข่าวปิดมาแล้วก็มีการตรวจสอบเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้ามาศูนย์
ครับ
ซี ดี ซี แล้วเราก็ ส่งต่อไปยังพื้นที่หรือว่าถ้าเป็นส่วนกลางส่วนกลางก็ดำเนินการแล้วก็ถ้ามีการ ดำเนินการอะไรใดๆแล้วเป็นข่าวแล้ว ต้องการประชาสัมพันธ์ทางสำนักสื่อสารองค์กรของปปชก็จะทำข่าวอะค่ะก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะย้อนกลับมาในเรื่องของการเช่ารถขยะของกทมนะคะ
ครับ
อันเนี้ยก็เราก็ได้ข้อมูล ทั้งข่าวเปิดและ ข่าวปิด
ครับ
คือมีการตีข่าวในสื่อโซเชียลเหมือนกันว่ากทมจะเปลี่ยนรถที่ใช้พลังงานดีเซล แล้วก็อาจจะมีความไม่ชอบมาสากลไหมในการจัดซื้อจัดจ้างอะไร
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเป็นข่าวเปิด แล้วข่าวปิดนี่ก็คือมีการแจ้งข้อมูลอ่าเข้ามาที่ที่ที่ทางปปช
ครับ
เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้คือมันก็มาประประจวบเหมาะคือมารวบรวมข้อมูลมาเรียบเรียงได้ในในเรื่องนี้ค่ะเราก็ได้ไปลงพื้นที่ได้ไปพูดคุยกับทางผู้ที่เกี่ยวข้องของกทมนะคะแล้วก็ไปดูในยังพื้นที่สถานที่อะค่ะที่อ่าจะเป็นจุดที่คิดว่าจะเป็นการจุดจอดรถแล้วก็เป็นจุดที่จะจุดชาร์จ
ครับ
ไฟนะคะ
ครับ
ครับ
ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยคือณตอนนั้นที่เราไปดูนะคะก็ยังเป็นที่ว่างๆนะคะยังไม่ได้มีการเกลี่ยดินถมดินยังไม่ได้ลงซีเมนต์ยังไม่ได้ทำให้เรียบร้อยยังไม่มีหลังคาที่จะให้จอดรถได้ยังไม่ได้มีจุดชาร์จไฟคือไม่มีอะไรเลยอะค่ะแต่คราวนี้ตอนนั้นคือเขาได้รับงบประมาณมาแล้วแต่ครั้งนี้ก็มีข้อสังเกตในประเด็นว่าการเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานดีเซลเป็นไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นสาระสำคัญไหมอ่าอันอันอันนี้ลองลองลองสอบถามความเห็นของคุณทรงพลกับคุณณัฐพงศ์นะคะว่าว่าสมมติว่าเราทำโครงการเนี่ยค่ะเราขอเช่าเป็นรถเก็บขยะที่ใช้อ่าพลังงานปกติดีเซลอะค่ะเหมือนอย่างที่เคยเคยมาที่เราเคยเช่าอะแต่วันหนึ่งเราไม่เอาแล้วเราจะเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยคิดว่ามันเป็นสาระสำคัญของการขออนุมัติโครงการไหมคะที่เราต้องไปขอขอใหม่อีกครั้งนึงอะค่ะ
ครับ อืม ครับ ฮะ ครับคิดว่าเป็นสาระสำคัญนะครับ
ครับ
เพราะเปลี่ยนรูปแบบของการ อ่า ใช้พลังงานนะครับ ในการที่จะเก็บขยะมูลฝอยอะครับ
อืมใช่ค่ะเราก็เห็นอย่างนั้นแต่แต่ทั้งนี้ในความเป็นจริงนะตอนนั้นที่เขามีข้อมูลเข้ามาเนี่ยกลายเป็นว่าผู้เกี่ยวข้องเนี่ยตีว่าไม่ได้เป็นเป็นเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญเพราะว่างบประมาณยังคงเท่าเดิม
อืม ครับ อ๋อ
จำนวนรถที่จะเช่าก็เท่าเดิมเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงก็ยังคงรถเอ่อเก็บขยะเนี่ยก็ยังคงทำงานได้เหมือนเดิมเลยเขาก็เลยไม่ไม่ได้เอาเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นอ่าเป็นดุลพินิจของผู้ที่
ครับ
ครับ
เกี่ยวข้องแต่คราวนี้เรามาดูในข้อมูลแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการเปลี่ยนพลังงานอย่างที่คุณทรงพลกับคุณณัฐพงษ์ว่าค่ะ
ครับ
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญเลยนะการเปลี่ยนพลังงานเนี่ยเพราะว่าการอย่างที่เราเห็นนะคะง่ายๆรถรถเก๋งอะรถที่เราวิ่งวิ่งกันเนี่ยค่าจากรถที่ใช้น้ำมันกับใช้แบตเตอรี่อะ
ครับ
การดูแลรักษาหรือว่าการเติมพลังงานให้เนี่ยมันก็ต่างกันละคือการชาร์จไฟ
ครับ อืม
คือการใช้เวลาระยะเวลาในการชาร์จให้เต็มแล้วก็สามารถวิ่งไปได้กี่กิโลเนี่ยแล้วก็มันมันก็จะไม่เหมือนกันนะกับการที่เราเติมพลังงานโดยใช้น้ำมันเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เต็มใช่ไหมคะแล้วเรารู้ว่า
ครับ
อาจวิ่งได้กี่กิโล
อืม
มันมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งแล้วคืออีกประเด็นหนึ่งคือรถขยะเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งธรรมดาใช่ไหมคะไม่ได้วิ่งวนไปแต่เขาต้องวิ่งแล้วเขาก็ต้องเก็บขนขยะยกขยะเข้ามาเก็บแล้วก็บดอัดซึ่งในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาก็ต้องใช้พลังงานซ
ฮะ ครับ
ึ่งพลังงานตรงนั้นมันก็ต้องมาจากพลังงานแบตเตอรี่ซึ่งมันจะเทียบกับการวิ่งไปวิ่งมาธรรมดาไม่ได้อะค่ะเราก็เลยมองว่าตรงส่วนนี้มันเป็นสาระสำคัญนะแล้วก็ในการบริหารจัดการด้วยการที่จะทำให้รถทั้งหมดเนี่ยมาถ้าวิ่งออกไปแล้วก็มาชาร์จมันจุดชาร์จจุดอะไรพวกนี้จะพอไหม
ฮะ ครับ
แล้วก็ ข้อจำกัดมีไหมคืออย่างเช่นที่เราเคยอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าสมมติว่าแบบน้ำท่วมบางทีก็อาจจะยังวิ่งไม่ได้นะเพราะ
อ๋อ
อืม
ว่าแบบ มีแบตเตอรี่ใช่ไหมคะเป็นไฟฟ้าหรือว่าบางทีเวลาจอดเนี่ยเขาก็ต้องจอดในร่มนะถ้า
ครับ อืมๆ
ครับ
เป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าค่ะ ทางปปชเนี่ยก็มีข้อเสนอแนะข้อแนะนำไปว่าเราไม่ได้ติดขัดในการที่จะเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานสะอาดเลยอันนี้แบบยินดีเพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะเน้นให้ใช้พลังงานสะอาดเกี่ยวกับเรื่องมลภาวะสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ทั้งนี้การจะปรับเปลี่ยนเลยเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยคือไม่ได้มีการนำร่องเลยและที่สำคัญคือไม่ได้มีการเข้าไปทบทวนขอ
ครับ ฮะ
ดำเนินการ อีกครั้งหนึ่งว่าอันเนี้ยมันเป็นสาระสำคัญคือให้สภาเนี่ยได้มีการ ดูในข้อมูลในรอบด้านขึ้นมาเนี่ยค่ะ มากยิ่งขึ้นเนี่ยคราวนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาว่า
ครับ
ทางกทมก็เลยทบทวนแล้วก็นำเข้าสภาใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นในในส่วนหนึ่งคือจริงๆนะคือหลักๆเนี่ยคือมันมีการเป็นประเด็นที่เขาห่วงใยมีข้อสงสัยว่าทำไมถึงเร่งรัดที่จะจัดซื้อจัดจ้าง
อืม ครับ อืม
การใช้ รถ จากดีเซลเป็น รถไฟฟ้าเนี่ยทำไมถึงทำรวดเร็วแล้วทำไมถึงจะต้องไม่ให้ไปทบทวนอะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
ก็จะมีไม่สบายใจของผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกันที่ที่เขามองว่าเหมือนมองอย่างพวกเราค่ะมองว่ามันเป็นสาระสำคัญเนี่ยค่ะค่ะ
ครับ ฮะครับ
ครับ
ฟังดูแล้วผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน บอกว่าพอเปลี่ยนจากรถที่ใช้ดีเซลแล้วเป็นไฟฟ้าเนี่ย ปรากฏว่าใช้เงินเท่าเดิม มันผมคิดว่าควรจะประหยัดกว่าเดิม เพราะเราเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า นะฮะอันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตสังเกตหนึ่งแต่แน่นอนแหละเราได้พลังงานสะอาดเรื่องของมลพิษเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนอันนี้คือข้อดีนะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าหลังจากที่ทางปปชได้รับเบาะแสแล้วเราก็นำไปสู่เรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานต่างๆกันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับก็เห็นแนวทางของทางทำงานการทำงานของทางปปชนะครับแล้วในเรื่องของการพัฒนาศูนย์
ค่ะ
ซี ดี ซี ล่ะครับแนวทางตรงนี้ทางปปชมองยังไงบ้างครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะคะก็อย่างเช่นที่นำเรียนในเบื้องต้นนะคะว่าตั้งแต่เราเปิดมาวันที่สิบเก้ามกราคมปีหกห้าใช่ไหมคะจนถึงเอาเอาสถิตินะคะ ที่วันที่สามสิบธันวาเนี่ยค่ะเรื่องทั้งหมดนะคะที่ที่เรา ได้ ซี ดี ซี นะคะได้แจ้งไปยังหน่วยงานในพื้นที่นะคะหรือเป็นบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการปปช.มีนโยบายที่ให้ดำเนินการทั่วประเทศอย่างเช่นการเฝ้าระวังโครงการที่เป็นขุดลอกแหล่งน้ำ การอาหารกลางวันหรือว่าโครงการที่เกี่ยวกับการสอบคัดเลือกข้าราชการไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานหรือว่าผู้บริหารเนี่ยก็ให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่า เราก็สืบเนื่องมาจากว่าเราก็มีคดีที่ร้องเรียนเยอะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการสอบการไม่ชอบมาพากลในการสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคดีที่เกี่ยวกับการขุดลอกแหล่งน้ำเนี่ยเข้ามาเยอะมากคือการขุดลอกแหล่งน้ำถ้าไปดูดีๆนะคะจะมีหลายหน่วยงานมากที่เกี่ยวข้องกับ โครงการดังกล่าวนะคะมีหลายๆหน่วยงานที่มีอำนาจและหน้าที่ในเรื่องพวกนี้แล้วก็จะมีหลายๆคดีเลยที่เข้ามาในปปช.ค่ะที่ที่รวมแล้วที่ศูนย์
ครับ
ซี ดี ซี นะคะได้มีดำเนินการเฝ้าระวังไปก็ สองพันสามร้อยห้าสิบ เรื่องเนี่ยค่ะก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จากที่เราเป็นน้องใหม่อ่ะคือถ้าเทียบได้ว่าก็เป็นเด็กสองขวบกว่าๆเนี่ยค่ะแต่เด็กสองขวบกว่าๆเนี่ยก็กำลังหัดเดินหัดที่จะเริ่มจะวิ่งได้ค่ะโดยตอนนี้เราก็จะนำเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาพัฒนาปรับปรุงในการแจ้งเบาะแสเพื่อเฝ้าระวังไปยังหน่วยงานของเรานะคะซึ่งบางทีนะคะต่อไปเราก็จะแจ้งข้อมูลไปยังหน่วยงานภายนอกที่เชื่อมโยงเครือข่ายกับเราเพราะบางทีนะคะจะเห็นว่าเรื่องที่เข้ามาใน ซี ดี ซี อาจจะไม่ใช่เรื่องทุจริตนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนนะคะที่ไม่ได้รับความสะดวกนะคะหรือว่าไปแจ้งกับหน่วยงานไหนๆแล้วก็ไม่คืบหน้าก็มาหันมาหาปปชนะคะเพื่อจะช่วยเราก็จะมีการแจ้งส่งต่อข้อมูลตรงส่วนนี้ค่ะซึ่งเราจะใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศคือระบบซอฟต์แวร์เข้ามาในการดำเนินการนะคะและเมื่อเขาได้รับทราบข้อมูลแล้วเนี่ยเขาลงตรวจสอบแล้วเขาก็จะต้องแจ้งกลับมาทางระบบสารสนเทศคือมันจะรวดเร็วยิ่งขึ้นคือเขาสามารถที่จะแนบเป็นไฟล์ทั้ง ไฟล์ภาพและเสียงและเป็นวิดีโอได้นะคะ
ครับ
ในในส่วนนี้แล้วก็ในการรายงานก็สามารถ report ที่จะดึงข้อมูลกับออกมาเป็น dashboard ได้เลย แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำนะคะ ในส่วนซอฟต์แวร์แล้วเรายังทำในส่วนฮาร์ดแวร์ก็คือมีห้อง war room ห้องปฏิบัติการที่จะต้องคอยมอนิเตอร์ งานทุกๆงานที่เข้ามาคือเรามองไว้ว่าศูนย์ ซี ดี ซี เนี่ยค่ะจะเป็น center ของงานของปปช ทั้งเป็นเรื่องที่ถ้าผู้บริหารเนี่ยค่ะอยากทราบข้อมูลอะไรว่าตอนนี้มีคดีที่เกี่ยวกับเรื่องนี้กี่เรื่องแล้วเข้ามา ซี ดี ซี ก็มากลั่นกรองรวบรวมให้ขึ้นจอแสดงผลได้เลย แล้วก็ถ้าสมมติอยากดูในพื้นที่นี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อ่าก็คอยไลฟ์สดเข้ามาได้เลย คือมีอะไรคือดึงมาได้เลย ซึ่งจะช่วยให้การตัดสินใจของคณะกรรมการปปชหรือผู้บริหารเนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้อง real time และแม่นยำ ซึ่งการทำงานเราจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ครับ ศูนย์ ซี ดี ซี จะมีความสำคัญต่อการป้องปรามการทุจริตและเป็นช่องทางให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตได้ยังไงครับท่านครับ
ค่ะก็ตามที่บอกนะคะว่า อย่างแรกเลยเรื่องที่เข้ามาใน ซี ดี ซี เนี่ยก็จะมีทั้งข่าวเปิดซึ่งจะมีอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆในเพจต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็มีพันธมิตรอย่างเช่น ในเพจหมาเฝ้าบ้านหรือต้องแฉนะคะ หรือว่าใน เพจของชมรมสตรอง
ครับ
ของปปชเองเนี่ยก็จะมีลงข้อมูลไว้อันนี้ถือว่าเป็นข่าวเปิดเขาก็บางทีนะคะที่เราดิวกันไว้กับหลังบ้านอย่างเพจต้องแฉหรือหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลมาให้เราก่อนเลยเพราะว่าในส่วนของเขาเนี่ยบางทีมันข้อมูลที่ลงผ่านในสื่อออนไลน์เนี่ยบางข้อมูลก็ลงไม่ได้
ครับ
นึกออกไหมคะ
ครับ
แต่เขาก็จะแจ้งในข้อมูลที่ลงไม่ได้กับในสาธารณะเนี่ยมาให้กับปปชก่อนเราก็จะทราบล่วงหน้าแล้วก็จะรู้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคเอกชนซึ่ง เป็นอาสาสมัครที่จะ เกี่ยวกับเรื่องการเฝ้าระวังการทุจริตทั้งเป็นภาคประชาชนและภาคเอกชนเพราะว่าอย่างใน ต้องแฉหรือหมาเฝ้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ มูลนิธิต่อต้านการทุจริตหรือว่า แอค นะคะซึ่งก็จะเป็นการรวมตัวของภาคเอกชนนะคะแล้วก็ในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยค่ะก็จะเป็นชมรมสตรองและที่สำคัญก็จะเป็นของภาครัฐด้วยกันเนี่ยค่ะที่เป็นหน่วยงานตรวจสอบซึ่งในโอกาสต่อๆไปเนี่ยค่ะเรากำลังจะคุยกันในการเชื่อมต่อส่งต่อข้อมูลระหว่างเรากับทางปปทหรือว่าสตงนะคะหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่ต้องการจะเชื่อมกับเราอย่างเช่นอาจจะเป็นเชื่อมไปที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหรือว่ากระทรวงมหาดไทยนะคะที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยค่ะที่จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพราะบางเรื่องเนี่ยค่ะประชาชนไม่ทราบหรอกค่ะว่าอันเนี้ยเป็นของหน่วยงานไหนคือเขาเดือดร้อนอ่ะเขาต้องการ ที่พึ่งเขาก็บางทีเขาอาจจะแจ้งไปหลายๆหน่วยงานเนี่ยเราเองเนี่ยค่ะเป็นภาครัฐมีหน้าที่ให้บริการประชาชนเราก็จะต้องมารวบรวมเรียบเรียงอันไหนเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนอ่ะเราก็ส่งต่ออันไหนที่ไม่ใช่เกี่ยวกับหน่วยงานเขาเขาเป็นเรื่องทุจริตแล้วเนี่ยเขาก็ต้องส่งมาให้ปปชเราเนี่ยเราก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกันอ่าได้กันหมดนะคะ
ครับ
ครับ
ครับ นี่คือเรื่องของศูนย์ ซี ดี ซี นะครับ ในการป้องปรามการทุจริต แล้วก็เปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าร่วมในการป้องกันการทุจริตครับ วันนี้ทางรายการครับ ขอบคุณท่านฐิติวรดา เอกบงกชกุล ผู้อำนวยการสำนักเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริตสำนักงานปปชที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณทรงพลและคุณณัฐพงศ์ค่ะ
ครับ